สวัสดีครับ วันนี้ผมต้น DreamDesk นะครับ วันนี้ครับผมอยากชวนทุกคนคุยเรื่อง Deep Work กันครับ แล้วก็มันมีผลอย่างไรต่อการทำงานของเราบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับต้องบอกก่อนว่า Deep Work เนี่ยเป็นคำที่ถูกตั้งขึ้นนะครับโดยนักเขียนและศาสตราจารย์คาร์ลนิวพอร์ตนะครับ ซึ่งมันมีความหมายว่าการที่เรามีสมาธิกับงานที่ต้องใช้ความคิดโดยไม่วอกแวกนะครับ ก็คือการที่เรา Deep Work อยู่เนี่ยเราจะเหมือนเข้าสู่ในโลกของงานที่เรากำลังทำนะครับ และเราจะสามารถผลิตงานที่มีคุณภาพในเวลาที่สั้นลงได้นั่นเองครับ ในปัจจุบันนะครับ Deep Work เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับในยุคที่เทคโนโลยีขับเคลื่อนโลกในปัจจุบันนะครับที่เรามักจะถูก distract จากโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือว่าอีเมลแล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆเลยทำให้การที่เราจะมีโฟกัสงานเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับการ Deep Work เลยเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกรบกวนจากสิ่งรอบข้าง และทำให้เราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสิ่งสำคัญของการ Deep Work นะครับคือการที่เราทำงานได้โดยไม่มีอะไรที่ทำให้เราหลุดโฟกัสแล้วก็ช่วยเพิ่มระยะเวลาในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการที่เราลดการรบกวนต่างๆนะครับก็มาจากการที่เราปิดเสียงมือถือปิดการแจ้งเตือนหรือว่าปิดการแจ้งเตือนอีเมลนะครับและทำงานในสภาพแวดล้อมที่เงียบโดยหลังจากที่เราจัดการกับสิ่งรบกวนเหล่านี้ได้แล้วนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ค่อยๆเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เรากำลังทำนะครับแล้วก็เราจะทำงานของเราได้อย่างดีที่สุดนั่นเองครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือการทำ Deep Work เนี่ยก็คือการจัดลำดับงานที่สำคัญและยากที่สุดมาทำก่อนนะครับเพราะว่างานเหล่านี้นะครับต้องใช้สมาธิและพลังที่สูงสุดจึงเหมาะกับการทำสิ่งเหล่านี้ในตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มทำงานอื่นๆต่อนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เราลดภาระในการทำงานผิดเวลาและล่วงเวลาจนเกินไป หรือเมื่อเราทำงานที่สำคัญและยากที่สุดในตอนเช้านะครับช่วงที่เหลือนะครับเราก็ควรจะมีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะครับโดยการที่เราจะไปพัฒนาตัวเองการพักผ่อนหรือว่า relax ให้พร้อมสำหรับการทำงานต่อๆไปนั่นเองครับในปัจจุบันนะครับการทำ Deep Work เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับในยุคดิจิทัลครับอย่างไรก็ตามนะครับเราสามารถนำการทำ Deep Work เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะครับซึ่งรวมถึงการกำหนดเวลาในการ Deep Work โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งรบกวนและให้ความสำคัญกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนนั่นเองครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีสมาธิกับการทำงานแล้วก็ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเคยเป็นกันไหมครับแบบว่าอ่านหนังสือหรือว่าทำงานต่างๆเนี่ย feeling ดีมากๆนะครับพอทำปุ๊บปุ๊บงานเสร็จโอ้โหเรามาดูเวลาอีกทีคือเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับแต่ความรู้สึกที่เราทำเนี่ยมันเร็วและแป๊บเดียวนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าการ Deep Work นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วนะครับการ Deep Work เนี่ยคือการทำงานรูปแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีโฟกัสกับสิ่งนั้นมากๆนะครับโดยที่เราปราศจากสิ่งรบกวนรอบข้างและมันยิ่งจำเป็นมากขึ้นสำหรับยุคนี้ที่ผ่านไปไวมากๆนะครับโดยเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกนะครับเจ้า Deep Work จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและใช้เวลาในการทำงานต่างๆ น้อยลงครับและเรานะครับก็สามารถนำ Deep Work เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยนะครับโดยเราสามารถเพิ่มความ productive ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพิ่มโฟกัสและทำให้เราบรรลุเป้าหมายงานได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะให้ไอเดียทุกคนนะครับในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับใครนะครับที่ทำ Deep Work อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้เรามาพูดคุยถึงเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับขอบคุณที่ติดตาม DreamDesk นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ